สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มา คลินิกนะคะ วันนี้มาคลินิกนะคะ ก็มาคลินิกก็เราก็มาเจอต้นไม้สวยๆนะคะ เห็นไหมคะ ต้นไม้สวยงามมาก เห็นไหมคะ โอ้โห ดอกสวยงามมาก เอาไม่ใช่ดอกนะคะ ยอดนะคะ ดูยอดนะคะ ดูยอดสวยงามมากเลยนะคะ โอ้โห เป็นต้นไม้ที่น่ารักและก็แปลกด้วยนะคะ ดูความแปลกนะคะ เขาจะมี อ่าอะไรนะคะ รากออกมาใน อ่าในในในกิ่ง เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวรากจะออกมาจากตรงนี้นะคะ นี่เดี๋ยวให้ซูมให้ดูดู นี่ค่ะ รากจะมาจากตรงนี้ ดูความแปลกนะคะ ดูความแปลกนะคะ รากจะลงมา อ่าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็ลงมาข้างล่างนะคะ ลงมาข้างล่างนะคะ ทั้งสวยทั้งแปลกนะคะ ดอกไม้ต้นนี้ต้นไม้ต้นนี้นะคะ เนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ เกิดมาก็ไม่เคยเห็นนะคะ เพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกเช่นกันนะคะ ก็จะลงมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนดูนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยก็สามารถจับได้นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนดูนะคะ เห็นไหมคะ ก็อยู่ตรงที่ ศูนย์ คลินิกนั่นเองนะคะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ ไม่แปลกก็ต้องแปลกนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ลงมาข้างล่างนะคะ นี่แล้วก็จะมีรากมาถึงตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ดูความแปลกนะคะ รากจะลงถึงพื้น แต่เขาก็เก็บเอาไว้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะความแปลกนะคะ นี่แปลกไม่แปลกก็ต้องดูเอาเองนะคะ แล้วก็สวยงามด้วยนะคะ นี่คะนี่ตรงนี้อ่อนมากเลยนี่คือรากนะคะ ของแท้นะคะ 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 นี่สวยงามมากเลยนะคะ โอ้โห แปลกมากเลยนะคะ ฮัลโหล อ๋อดูความสวยงามนะคะ เอาความสวยงาม เอาความแปลกประหลาดให้ ทุกๆท่านได้รับชมเช่นกันนะคะ ก็วันนี้ก็ มาคลินิกนะคะ มาคลินิกที่ ก็เลยมาเจอเอา ต้นไม้แปลกนะคะ แปลกไม่แปลกก็สังเกตได้เองนะคะ ยอดอ่อนนะมากเลยนะคะทีนี้ก็เอาเสียบลงที่ ที่ดินที่ปลูกกระถางนะคะอืมนี่ก็เป็นอะไรที่สวยงามของอ่าต้นไม้แปลกต้นนี้นะคะ คือไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยนะคะ แบบธรรมชาติมากเลยนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่เห็นแล้วแบบว่าอึ้งทึ่งใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดู รากโคนต้นก็ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แต่เขาก็แปลกสวยงามนะคะ แปลกแบบน่ารักน่ารักนะคะ ก็นานๆได้เจอของแปลกๆทีนะคะ ก็ เอาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ ก็ แปลกแบบน่ารักน่ารักนะคะ นี่ก็นี่คือเป็นส่วนรากนะคะ ส่วนส่วนข้างล่างนะคะ นี่เขาก็น่ารักดีนะคะ น่ารักอ่ะ เห็นไหมคะ ดูความสวยงามอ่อนช้อยนะคะของ อ่า ลำต้นนะคะ ลำต้นจะสวยงามมาก เหมือนกับว่าคนนอนกอดกันหรือว่าประมาณนี้นะคะทุกคน แต่มันก็ดูแปลกดี ใช่ไหมคะ มันก็ดูแปลกตานะคะ นี่ ความที่ ความที่เราไม่เคยเห็นนะคะ มันก็ดูเก๋ๆดีนะคะ นี่ก็นี่เป็น ต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ดูแล้วเพลิดเพลินนะคะ เนี่ย ก็นี่คือเป็น ลำต้นนะคะลำต้นก็ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะลำต้นก็จะสวยงาม เห็นแล้วแบบอ่า ตอนแรกนึกว่าเป็นของปลอมนะคะ ไม่ใช่ค่ะของจริงนะคะ นี่คือเป็นของจริงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นศูนย์ อยู่ ข้างบ้านนั่นเองนะคะ จะมีทุกอย่างให้เราได้ มีทั้งหมอฟันมีทุกอย่างตรงนี้จุดตรงนี้นะคะ นี่ก็เป็นอะไรที่สวยงามนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้รับชม อันนี้คือข้างในที่เรา เข้ามาตรงเป็นคลินิกนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็ ดูความสวยงามที่จัดตกแต่งนะคะ หลังบ้านก็ จะเป็นโซน สวนหย่อมนะคะ เห็นไหมคะ จัดสวนหย่อมได้สวยงามมากนะคะ นี่ข้างบนก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ ข้างบนก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นทั้ง คลินิกจ่ายยา แล้วก็มีทุกๆอย่างนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ การที่เราอยู่สวนนี้เราก็จะเห็นอะไรที่แปลกๆนะคะ ตอนนี้ก็ นี่แหละคือเขาบอกว่าการที่เราอยู่ที่สะดวกสบายนะคะ จะทำอะไรก็สวยงามนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศบรรยากาศข้างนอกสวยงามมากนะคะ เราก็ได้ให้ทุกคนได้รับชม บรรยากาศแล้วก็ที่ เข้ามาหาหมอคลินิกนะคะ เป็นอะไรที่สะดวกสบายนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นอะไรที่นั่นก็คือที่เราไปจ่ายยาแล้วก็ไปหาหมอนะคะ นี่คือบรรยากาศตอน เช้าๆนะคะ ก็ ทุกคนก็มาสั่งยาเข้าไปหาหมอได้ตามนี้นะคะ